ขอถือตุ๊กตาอีกรูปหนึ่งนะคะ เนื้อ50เสร็จ
ขาหมูเจ้านี้นะคุณผู้ชมนะจริงๆขาหมูเนี่ยมีหลายเจ้าแล้วแต่คนจะถูกปากนะในย่านเขตบางรักเขตสีลมอะไรเนี่ยมีดังหลายเจ้าเลยแหละขาหมูของคุณลุงบัญชาหรือเจริญแสงเนี่ย
ครับ
ถ้าให้เราพูดเองเนี่ยเราแตกต่างกับเจ้าอื่นเขายังไง
มันก็พูดยากเหมือนกันนะว่ามันแตกต่างตรงไหนคือกินแล้วมันกินไม่ออกว่าเราใส่เครื่องปรุงอะไรมันกลมกล่อมอยู่ในปาก
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าให้ผมบอกนะ
ครับ
อันดับแรกอะไหล่ของขาหมูที่นี่มีเยอะสุดที่นี่ขาหมูมาเนี่ยจะมีทั้งขาเล็กขาใหญ่
ขาใหญ่คากิข้อกิ
เห็นไหม
เนื้อหนัง
เนี่ยซึ่งร้านอื่นไม่มีไงนอกจากนั้นที่ต่างกับร้านอื่นอีกคือมีเครื่องในด้วย
มีเครื่องในมีลิ้นมีไส้มีหัวใจมีตับ
ขาหมูเจริญแสงหรือว่าขาหมูเลิศสินเนี่ยเป็นสูตรอะไรถ้าเกิดจะพูดอะคุณลุงบัญชา
ผมก็พูดยากเลย
ยาจีนไหม
ไอ้เครื่องเทศยาจีนมันก็ใส่แค่ครึ่งชั่วโมงก็เอาออก
เออ เออ
ไอ้เครื่องเทศไทยเราก็คือกระเทียมพริกไทยนี่คือไทย
ก็ใส่
แท้ๆเนี่ยแล้วก็เช้ามันก็มาปรุงอะไรพวกซอสฝรั่งซอสแม็กกุ้งแม็กกี้อะไรพวกนี้
โอ้
มันก็อีกสูตรหนึ่งใช่ไหมมันก็สามสูตรก็สามสูตรเข้าไป
สามสูตรเข้าไป
มันกลืนกันไปพอดี
เห็นบอกว่าทุกวันนี้ต้องควบคุมเองใช่ไหมฮะ
คุมเองตลอดนะ
คุมเองตลอดคนอื่นต้มไม่ได้
คุมเองตลอด คือตอนนี้ลูกหลานต้มอยู่คือเราต้องคุมเองเพราะว่าคุณภาพไม่ต้องสำคัญเพราะกินแล้วมันไม่เหมือนกันส่วนน้ำนี่มันมีแต่น้ำอย่างเดียวเลยไม่มีน้ำมันเลย
นี่ผมจะถามตรงนี้เลยว่าน้ำขาหมูของขาหมูเลิศสินหรือเจริญแสงเนี่ยมันไม่มันเหมือนเจ้าอื่นเนาะ
ไม่มีน้ำมันเลย
แล้วผมเห็นเนี่ยกองถุงไว้มีถาดสแตนเลสครอบไว้นี่คือคนมาซื้อเรื่อยๆ
เขามาซื้อเรื่อยๆ
ต้องทำอย่างนี้ไว้ใช่ไหม
ต้องทำอย่างนี้ไว้เพราะว่าส่วนมากเขาสั่งไว้แล้วเราห่อขึ้นมาก่อนเวลามาแล้วน้ำแกงเราจะได้มีโอกาสรวมกันเข้าไปได้แล้วมันจะได้ออกมาเป็นรสชาติเดียวมันคือมันยุ่งยากหน่อยนึงแต่ว่าคุณภาพออกมามันจะดีมากเลย
ไม่งั้นไม่ทัน อ๋อ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะใครที่คิดถึงขาหมูเลิศสินนะฮะหรือขาหมูเจริญแสงนะยุคใหม่เรียกเจริญแสงคนรุ่นเก่าเรียกขาหมูเลิศสินหมด
ครับ
นะฮะแวะมากินได้ร้านอยู่ในซอย
อยู่ในซอยตรงข้ามเยื้องๆกับโรงพยาบาลเลิศสิน
เยื้อง เยื้องเยื้องโรงพยาบาลเลิศสินน่ะ
ซอยแรกเลยเลี้ยวเข้าสีลมก็อยู่ซอยแรกเลย เปิด 7:30 หมดก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ก็หมดละ
ขอบคุณคุณลุงบัญชามากต้มขาหมูอร่อยๆให้คนไทยได้กิน
ครับผม
นะฮะขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าว่างั้นว่างี้เลยนะยังไม่ทันชิมเลยอ่ะสั่งกลับบ้านแล้วอ่ะเพราะว่า บ่ายโมงครึ่งก็หมดแล้วนะฮะนี่มาแต่เช้านี่ต้องรีบสั่งเลยวันนี้ตั้งใจมากินนะคุณผู้ชมอันดับแรกเลยรู้ป่ะอะไรรู้ไหมขาจักเนี่ยหากินยากมาก แล้วเวลากินขาหมูร้านเนี่ยนะ ถ้าจะให้ปลอดภัยเนี่ยนะ บางอย่างเนี่ยคุณผู้ชมที่เป็นเนื้อหนังเนี่ยคุณผู้ชมก็ขูดมันออกก่อนแต่นี่มันเป็นเอ็นเนี่ยเป็นเอ็น เนี่ย โอ้ ผมขอบอกเลยนะว่าขาจักเนี่ยมันละลายในปากเลยเอาแบบยังไม่ต้องมีพริกน้ำส้มก่อนนะ โอ้โห กลมกล่อม เนี่ยดีดูขาเล็กขาเล็กเห็นไหม โอ้โห นี่ โอ้นี่ผมตักซะเยอะเลย คำใหญ่นะ นุ่มละลายเนื้องี้เปื่อยเลยนี่คากิ เคยได้ยินคนจีนเขาพูดไหมคากิหอเจี๊ยคากิหอเจี๊ยคากิอร่อยคากิมันอร่อยตรงนี้ฮะ คากิที่อร่อยเนี่ยความอร่อยมีตรงนี้ เนี่ยคือเอ็นมันจะมีเอ็นในระหว่างคากิเนี่ยเวลาผมกินขาหมูผมจะชอบสั่งเนื้อหนังเอ็น ขอบอก ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยกินนะคุณต้องมาลอง โอ้โหใครที่ชอบคากินี่เห็นแล้วน้ำลายหกเลยผมรู้ อร่อยอ่ะจะบรรยายอะไรดีไม่บรรยายดีกว่าเพราะว่ามันไม่ต้องบรรยายรสชาติคุณผู้ชมเยอะมาก ผมเชื่อว่าหลายคนเคยมากินแล้วแต่คนที่ไม่เคยมากินเนี่ย มาได้เลยรับประกันว่าไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะเขาไม่มีราดข้าว มาคุณก็สั่งไปเลยอย่างเงี้ยพร้อมข้าวเปล่าอย่างเงี้ยพร้อมข้าวเปล่าอย่างเงี้ยพร้อมข้าวเปล่าชอบกินอะไรก็สั่งแบบนั้นไปขาหมูร้านเนี้ย ถ้าคนที่ชอบกินขาหมูคุณต้องมากินให้ได้ส่วนคนที่ไม่เคยกินก็ต้องมาลองให้ได้ เป็นร้านที่ควรจะกินก่อนที่เราจะตายนะจ๊ะ อร่อย ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 